ยินดีต้อนรับสู่ DriveSphere ช่องรีวิวรถยนต์ที่เจาะลึกที่สุดในประเทศไทยและทั่วโลก ที่นี่เรานำเสนอทุกความเคลื่อนไหวของวงการยานยนต์ รีวิวแบบเต็มรูปแบบวิเคราะห์ทุกรายละเอียดอย่างถึงแก่น ถ้าคุณคือคนรักรถหรือกำลังมองหารถใหม่สำหรับครอบครัว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม DriveSphere เพื่อไม่พลาดทุกคลิปที่มีคุณภาพ วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์เต็มรูปแบบกับรถยนต์ระดับพรีเมียมจากโตโยต้ากับ 2025 Toyota Vellfire MPV หรูหราที่ตอบโจทย์ทุกการเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมือง แค่เพียงแรกเห็น Vellfire ก็ให้ความรู้สึกถึงความภูมิฐาน เส้นสายของดีไซน์ภายนอกที่คมชัด ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่พร้อมระบบ Adaptive ที่ปรับแสงอัตโนมัติตามสภาพถนน กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมเส้นโครเมียมเงางาม เสริมให้รถดูสง่างามในทุกมุมมอง ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 18 นิ้วให้ทั้งความสปอร์ตและหรูหราไปพร้อมกัน เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงความใส่ใจในทุกรายละเอียดของโตโยต้าเบาะนั่งแถวแรกและแถว 2 หุ้มด้วยหนังแท้เกรดพรีเมียม ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพร้อมระบบนวดและระบายอากาศ เบาะแถว 2 แบบ captain seat แยกซ้ายขวาพร้อมที่วางขาและโต๊ะพับส่วนตัวให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่บนชั้น First Class ของสายการบิน ระบบควบคุมอุณหภูมิแยก 4 โซนพร้อมไฟ ambient light ที่ปรับสีได้ตามอารมณ์ช่วยเสริมบรรยากาศหรูหราให้กับภายในรถ ระบบ Infotainment ใหม่ล่าสุดจากโตโยต้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยที่พัฒนาให้ฉลาดยิ่งขึ้น และสามารถเชื่อมต่อกับระบบความบันเทิงของผู้โดยสารแถวหลังได้อย่างสมบูรณ์แบบ ระบบเสียง JBL รอบทิศทาง 14 ลำโพงให้คุณภาพเสียงที่คมชัดและเต็มอารมณ์ในทุกที่นั่ง Toyota Vellfire ปี 2025 ใช้ขุมพลังไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุดเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.5 ลิตรผสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ให้กำลังรวมกว่า 250 แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์ ECVT ที่นุ่มนวลประหยัดน้ำมันและลดมลพิษการขับขี่ของ Vellfire นั้นเงียบสนิทแม้ที่ความเร็วสูง ด้วยฉนวนกันเสียงรอบคันกระจก acoustic glass และวัสดุดูดซับเสียงหลายจุดในห้องโดยสาร ระบบกันสะเทือนหน้า MacPherson Strut และหลัง double wishbone ถูกปรับจูนเพื่อความนุ่มนวลเป็นพิเศษ พร้อมเทคโนโลยี Active Cornering Assist ที่ช่วยให้รถเข้าโค้งได้มั่นคงมากยิ่งขึ้น Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดก็มีมาให้ครบทั้งระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมช่วยประคองพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน กล้องมองรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยให้ทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะขับเองหรือมีคนขับให้โตโยต้ายังใส่ใจถึงผู้โดยสารแถวหลังด้วยหน้าจอความบันเทิงพับได้จากหลังคา ช่องชาร์จไฟ USB และ Type C หลายตำแหน่งโต๊ะพับส่วนตัวระบบม่านบังแดดไฟฟ้าและหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามิกขนาดใหญ่ที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยปลายนิ้ว วัสดุภายในหอลายจุดยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยการใช้วัสดุรีไซเคิล แต่ยังคงความหรูหราและสัมผัสระดับพรีเมียมโตโยต้ายังให้การรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดนานถึง 10 ปี และการดูแลหลังการขายที่ครอบคลุมทั่วประเทศทำให้เจ้าของรถมั่นใจได้ในระยะยาว ไม่ว่าจะใช้สำหรับครอบครัว VIP หรือนักธุรกิจที่ต้องการความหรูหราระดับสูงสุด Vellfire คือรถที่ตอบโจทย์ทั้งภายนอกและภายใน หากคุณชื่นชอบรีวิวแบบจัดเต็มแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม DriveSphere เพื่อให้เราสามารถผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้ต่อไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากต้องการความยาว 5 ชั่วโมงเต็มฉันสามารถขยายบทรีวิวนี้ต่อให้ลึกยิ่งขึ้นไปในแต่ละรายละเอียด ทั้งด้านเทคโนโลยีเครื่องยนต์การใช้งานจริงการแข่งขันในตลาดและประสบการณ์ผู้ใช้งานจริงแจ้งได้เลยถ้าต้องการให้ต่อ